สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับพวกเรา Bitkub Academy ที่ที่จะมอบความรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งที่คุณต้องการครับผม ใน episode ที่แล้วนะครับเราได้มาสอนวิธีการใช้งานตัว Trezor Model T กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน episode นี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานตัว Ledger Nano X ตัวท็อปจากค่าย Ledger นั่นเองครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าตัว Ledger Nano X ตัวนี้นั้นมีความแตกต่างจาก Hardware Wallet ตัวอื่นๆอย่างไร และมีความพิเศษกว่าอย่างไรนั่นเองครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย เย้ เข้าสู่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ledger ดอท คอม สแลช ledger live ซึ่งเป็นเว็บทางการของ Ledger นั่นเองครับ และทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ledger Live ลงบนคอมพิวเตอร์ของคุณ เพื่อทำการตั้งค่ากระเป๋าเบื้องต้น และติดตั้งแอปสำหรับการรับส่ง และจัดเก็บเหรียญคริปโตที่คุณต้องการครับ หลังจากที่ติดตั้งแอปพลิเคชัน Ledger Live เสร็จแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมาแล้วคลิกไปที่ปุ่ม Get Started อ่านและยอมรับข้อกำหนดเงื่อนไข จากนั้นคลิกไปที่ปุ่ม Enter Ledger App ครับผม เลือกไปที่ Hardware Wallet Nano X ซึ่งเป็นรุ่นของเรานั่นเอง หลังจากนั้นคลิกไปที่ตัวเลือก Set up a new Nano X เพื่อตั้งค่าเครื่องใหม่ครับ แล้วจะมีสไลด์ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ Hardware Wallet รุ่น Nano X เด้งขึ้นมาให้อ่าน เมื่ออ่านเสร็จทั้ง สี่ สไลด์แล้วให้คลิกไปที่ปุ่ม Let's do this ลุยกันเลย ถัดไปก่อนที่จะคลิกปุ่ม OK I'm ready ให้เช็คดูอีกทีให้แน่ใจว่าไม่มีคนอื่นสามารถแอบมองมาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่กำลังตั้งค่า Hardware Wallet ของคุณได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง จากนั้นเมื่อคุณทำตามขั้นตอนมาจนถึงที่หน้าจอนี้แล้ว เชื่อมต่อ Ledger Nano X ของคุณกับคอมพิวเตอร์ โดยใช้สายเคเบิลที่ให้มากับกล่อง Ledger Nano X ได้เลย เมื่อเครื่องเปิดขึ้นมาแล้วให้ใช้ปุ่มสีดำและสีเทาที่ด้านหน้าเครื่องเพื่อเลื่อนดูคำแนะนำในการติดตั้ง ใช้ปุ่มสีเทาเพื่อเลื่อนไปทางขวาจนกว่าจะขึ้นคำว่า Set up as a new device กดทั้งสองปุ่มพร้อมกันเพื่อทำการเลือก จากนั้นคุณจะเห็นข้อความขึ้นมาว่า choose pin with four to eight digits ซึ่งคุณสามารถเลือกติดตั้ง PIN ได้ตั้งแต่ สี่ หลักถึง แปด หลักเลยทีเดียว กดปุ่มทั้งสองพร้อมกันเพื่อทำการยืนยัน จากนั้นคุณจะเห็นข้อความขึ้นมาว่า enter pin บนอุปกรณ์ของคุณครับ ใช้ปุ่มทั้งสองปุ่มเพื่อใส่เลข PIN ที่คุณต้องการ จากนั้นทำการยืนยันโดยกดปุ่มทั้งสองปุ่มพร้อมกัน จากนั้นจะมีข้อความขึ้นมาว่า confirm pin ป้อนเลข PIN ที่คุณตั้งไว้ซ้ำอีกครั้ง กดปุ่มทั้งสองพร้อมกันอีกครั้ง เพื่อเป็นการยืนยันครับ หลังจากทำการยืนยันเสร็จแล้ว คุณจะเห็นข้อความขึ้นมาว่า write down your recovery phrase ซึ่งการจด recovery phrase เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของการตั้งค่านะครับ ดังนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ตามอย่าเซฟภาพ หรือจด recovery phrase ไว้บนคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์มือถือเป็นอันขาด เพราะอาจเป็นเหยื่อต่อแฮกเกอร์และมัลแวร์ได้ครับ จากนั้นเตรียมใบจด recovery phrase ที่แถมมาในกล่องออกมาให้พร้อม เมื่อพร้อมแล้วให้เลื่อนขวาบนอุปกรณ์ของคุณแล้วอ่านคำแนะนำทั้งหมดที่ขึ้นมา หลังจากอ่านกดปุ่มทั้งสองพร้อมกันในหน้าที่ขึ้นข้อความว่า press both buttons to continue จากนั้นให้คุณเขียน recovery phrase แต่ละคำตามลำดับและสะกดให้ถูกต้องจนครบทั้ง ยี่สิบสี่ คำ จากนั้นคุณจะต้องตรวจสอบแต่ละคำตามลำดับตั้งแต่คำที่ หนึ่ง ถึงคำที่ ยี่สิบสี่ ครับ ใช้ปุ่มทั้งสองเพื่อเลื่อนจนกว่าจะเจอคำที่ถูกต้องตามลำดับ กดปุ่มทั้งสองพร้อมกันเพื่อยืนยันและทำซ้ำจนกว่าจะครบ ยี่สิบสี่ คำนั่นเองครับ คุณจะเห็นคำว่า processing บนหน้าจอเพื่อประมวลผลครับ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วคำว่า your device is ready จะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอเลย เลื่อนไปทางขวา หลังจากนั้นกดปุ่มทั้งสองพร้อมกันเพื่อเข้าสู่หน้า dashboard ถ้าหน้าจอขึ้นว่า install app แสดงว่าคุณทำทุกขั้นตอนที่ผ่านมาอย่างถูกต้องแล้วครับ เย่หลังจากทำทุกขั้นตอนเสร็จแล้ว ให้คุณกลับไปที่แอปพลิเคชันบนคอมพิวเตอร์ ให้คุณกดข้ามทุกขั้นตอนจนกว่าจะถึงหน้า Hide your recovery phrase แล้วคลิกที่ปุ่ม OK I'm done หลังจากนั้นทำแบบทดสอบทั้งหมด สาม คำถาม หลังจากทำแบบทดสอบทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกที่ปุ่ม next step และ check my nano ในหน้าถัดไปเลย จากนั้นพอหน้านี้เด้งขึ้นมาให้เชื่อมต่อ Ledger Nano X เข้ากับคอมพิวเตอร์ของคุณและใส่เลข PIN เพื่อปลดล็อกตัวเครื่องครับ กดทั้งสองปุ่มพร้อมกัน เมื่อบนหน้าจออุปกรณ์ขึ้นคำว่า Allow Ledger Manager หลังจากนั้นก็กด Continue ได้เลย เพียงเท่านี้การตั้งค่า Hardware Wallet Ledger Nano X ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก่อนที่สามารถรับส่งหรือจัดเก็บเหรียญคริปโตของคุณบน Ledger Nano X ได้ อย่าลืมที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันของเหรียญนั้นๆ และสร้าง Account ด้วยนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น หากคุณอยากรับส่งหรือจัดเก็บเหรียญ Bitcoin บน Ledger Nano X ของคุณ ให้เข้าไปที่เมนู Portfolio หลังจากนั้นคลิกไปที่ปุ่ม Add Account แล้วเลือกไปที่เหรียญ Bitcoin แล้วก็คลิก Continue ครับผม แอป Ledger Live จะทำการดาวน์โหลดแอป Bitcoin ให้โดยอัตโนมัติครับ หลังจากนั้นเปิดแอป Bitcoin บน Ledger Nano X ของคุณ คลิกไปที่ปุ่ม Add Account และ Done ในหน้าถัดไป เพียงเท่านี้คุณก็สามารถรับส่งหรือจัดเก็บเหรียญ Bitcoin ของคุณบน Ledger Nano X ได้แล้วครับ เย้สำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อเจ้าตัว Ledger Nano X ตัวนี้นะครับ สามารถมาซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bitkub academy ดอท คอม หรือว่าสามารถ walk in เข้ามาซื้อได้เลยที่ Bitkub M Social ตึก Helix ชั้น เก้า ศูนย์การค้า EmQuartier นั่นเองครับ ครั้งหน้าอย่าลืมนะครับมาพบกับกายและ Bitkub Academy กันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้กายขอลาไปก่อน สวัสดีครับ